สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมารีวิว โปรไฟล์สนาม ชิงแชมป์ประเทศไทยสนามสามนะครับ สนาม ไอ ที ที แล้วก็ โรดเลสนะครับที่
จันทบุรี
จันทบุรีครับโป่งน้ำร้อนสนามกอล์ฟที่แข่งในสนามกอล์ฟนะครับ อ่าเริ่มต้นเลยก็เดี๋ยวเรามาดู
กราฟความสูง
ในส่วนของ กราฟความสูงก่อนนะครับ เอ่อมองมองเหมือน จะเรียบๆนะครับ แต่สุดท้ายก็ทางเรียบครับแต่ไม่ราบ
มันไม่ราบครับเรียบแต่ไม่ราบครับพี่ใหญ่บอกไว้ครับ
<laughs> เนี่ยครับ เอ่อเริ่มต้นนะครับ ก็จะปล่อยตัวก็ไหลลงมาไหลลงไหลลงเนินมา ไหลลงมาเรื่อยๆครับ แล้วก็มีกระดกเนินนิดนึง
อันนี้ก็ซึมๆครับซึมๆตัดต่อขาเล่นนิดนึง
ครับ อืมมานี่ก็มาเจอดอกนี้ยาวสัก
อันอันนี้เรียกขึ้นสะพานครับขึ้นสะพาน
โลเจ็ด ถึงโลเก้าสองร้อยเมตร
ขึ้นสะพาน
ตรงนี้สองร้อยเมตร ความชันสามเปอร์เซ็นต์ สาม สามเปอร์เซ็นต์กว่าๆครับ แล้วก็ได้ไหลลงมาอีก ไหลลงมายาวๆ
ไหลลงครับ ขามานี่ไหลลงครับ
ถึงกม พอถึงกมที่สามนะครับ สองจุดเก้าหก เนี่ย ขึ้นมานี่ ขึ้นเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่ ดอกแรกอ่ะพอไม่ถึงอ่ะ หนึ่งจุดเก้า สองจุดเก้า อ่ะ สามกว่าครับ สาม สอง สามกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ แต่ดอกนี้นี่ยาวเกือบสามร้อยเมตรนะครับ
สะพานครับ
รวมแล้วสองจุดเก้า สามร้อยเมตรนะครับ
ชาวจักรยานเรียกสะพานครับยังไม่เรียกเขาครับ
แล้วก็ไหลลงมาเรื่อยๆครับ ไหลลงมายาวๆ ถึงที่กลับรถครับ เนี่ยครับ ที่กลับรถจะอยู่บริเวณนี้
สนามก็ค่อนข้างกว้าง
อืมพอกลับ
ปลอดภัยครับ
กลับรถเสร็จก็ไต่ขึ้นยาวๆเหมือนกันครับ ทีเนี้ย ไต่ขึ้นยาวๆเลยครับ เนี่ยครับ ช่วงนี้ก็ลงมา สามเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
ก็ไต่ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเหมือนกันครับ นี่ครับ ไหลขึ้นมายาวๆครับ คือเหมือนกับว่า เมื่อกี้ได้อะไร ไหลมาแล้วครับไหลลงมาแล้วทีนี้ก็
ได้ไหลลงแล้วครับก็ใช้กรรมขากลับครับ
จะใช้กำขากลับครับ เนี่ยครับ ดอกนี้จะหนักหน่อยครับ ช่วงประมาณกิโลที่ห้า ห้าจุดแปดห้าถึง
ที่หก หก กิโลที่หก
ถึงหกจุดศูนย์แปด นี่ก็ราวๆสี่ร้อยเมตร สามร้อยเมตร สองร้อยเมตรครับ สองร้อยเมตรนะครับ คือความสูงก็ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนักสุด หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไต่ขึ้นเรื่อยๆ ไต่ขึ้นเรื่อยๆ ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆตลอดครับ แล้วมีดอกให้ตอดขาเหมือนโค้ชยาบอกเมื่อกี้ครับ เนี่ยครับ ดอกสุดท้าย สี่ห้าสิบ เมตรเนี่ยครับ ไประเบิดตรงนี้ก็ สามสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับ
ขี่สองรอบครับต้องเฉลี่ยแรงนะครับ
ครับ แล้วก็ไหลลงนะครับ อ่า เรามาดู เส้นทางครับ ทีนี้เรามาดูเส้นทางสภาพ คร่าวๆครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ ดึงหมุดให้ตึงเท่าไหร่ครับ แต่พอดูรู้เรื่องอยู่ เนี่ยครับ เริ่มต้นก็ปล่อยตัวออกไป แล้วก็เลี้ยวขวา ครับ เลี้ยวขวา ไหลลงเรื่อยๆเหมือนเดิม ก็เลาะ ทะเลสาบมา
รับรองครับ ลมเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าจะมาทิศไหนครับ
แล้วโลกแน่ เนี่ยครับแล้วก็ วงเวียนนะครับวงเวียนนี้ก็น่าจะอันตรายพอสมควรนะครับ ต้องมี skill ส่วนตัวนิดนึง นะครับผ่านวงเวียนมาก็ยังไหลลงมาอยู่ ทีนี้ก็จะ ทางเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายออกถนนทางเข้าหลักนะครับ เลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บก็ ปั่นย้อนกลับไปทางเข้าครับทางเข้าสนามกอล์ฟนั่นแหละปั่นย้อนกลับไปทางเข้าสนามกอล์ฟมาครับ เนี่ย
ทางค่อนข้างกว้างนะครับ
ครับ กว้างอยู่แล้วมาเจอเดี๋ยวเจอวงเวียนอีกครั้งนะครับ
วงเวียนเล็ก
แบบเป็นทางวงเวียนเล็กแบบว่า ขยายถนนอะเป็นสองเลนอะเนี่ยไม่เป็นเลนสวนละตรงนี้ครับ แล้วก็ไปกลับรถ ระยะทาง ก็ถึงจุดกลับรถก็ประมาณสี่กิโลกว่า ระยะทางรวมทั้งหมดก็ แปดจุดห้า ประมาณนี้ครับแต่ในในกราฟที่ผมทำขึ้นมาก็ แปดจุดสี่หก นะ ใกล้เคียงกันต่างห่างกันอยู่ประมาณสี่สิบเมตร เนี่ยสภาพเส้นทางก็จะประมาณนี้ครับ จะบอกได้เลยว่า ลมนรกแน่นอน
แน่นอนครับ มันเป็นพื้นที่โล่ง
<laughs> ตาม ที่ผมคิดน่าจะล้อซี่น่าจะเหมาะ เหมาะกว่าเพราะลมไม่รู้ว่าเข้าข้างไหนบ้างเลยครับ
อยู่ที่ขาใครเลยครับ
รอบเนี้ย
ขาใครชอบแบบไหนครับ
<laughs>
แล้วขาน้อยๆก็ใช้ของหนักๆครับเป็นรอบขาเยอะๆก็ใช้ของเบาๆครับ
ต้องเตรียมแรงกันเอาเองครับ สภาพเส้นทางก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ วันที่เราแข่ง อินไลน์ก็เส้นเดียวกันเนี่ยครับ ทีนี้ก็อยู่ที่การวางแผนใช้แรงของแต่ละคนครับ ก็ ฝากไว้นะครับให้เป็นประโยชน์สำหรับ
เพื่อนๆนักปั่น
พี่น้องชาวจักรยานทุกท่านนะครับ ก็ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กันเข้าไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสัดีครับ
คร บ